สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกศน.อำเภอเกาะลันตา งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอเกาะลันตา จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ ตามบริบทและความพร้อมของพื้นที่ ภายใต้การป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดกศน.ตำบลคลองยาง จัดโครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาภาษาอังกฤษ ของนักศึกษากศน.ตำบลคลองยาง โดยได้รับเกียรติจากนางอัญชรี รอเหมัน เป็นวิทยากร งานการศึกษาต่อเนื่อง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ จัดกิจกรรมชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน สาม หลักสูตรได้แก่หลักสูตรการปลูกดอกดาวเรือง โดยกศน.ตำบลเกาะลันตาน้อยหลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลา โดยกศน.ตำบลคลองยางหลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้าเบื้องต้น โดยกศน.ตำบลเกาะลันตาใหญ่กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง โดยกศน.ตำบลสาลาดาน และกศน.ตำบลเกาะลันตาใหญ่กิจกรรมทักษะชีวิต กศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย จัดโครงการพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนและศูนย์เสริมศักยภาพเด็กปฐมวัย ศูนย์ถึงหก ปี โดยกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ระบายสี กิจกรรมของเล่นพัฒนาการ กิจกรรมนิทานรถไฟ กศน.ตำบลเกาะกลาง จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ เพื่อให้นักศึกษาได้ค้นคว้าแหล่งเรียนรู้ กศน.ตำบลคลองยาง ร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในกิจกรรมวันทหารผ่านศึก การส่งเสริมการอ่านออนไลน์ กศน.ตำบลศาลาด่านหมุนเวียนหนังสือในบ้านหนังสือชุมชน บ้านโต๊ะบาหลิว งานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ กศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย ร่วมจัดงานโครงการลันตาวาเลนไทน์เดย์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยอำเภอเกาะลันตา